ตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูล์ชำชื่นรายการมองไทยมองเทศมีทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งพวกเราเป็นเพื่อนคนนอนดึกรายการนี้สนับสนุนโดยสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชายทานประจําไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อถ้าท่านเป็นโรคความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคไขมันมากทั้งหน้าท้อง,งทั้งตามลําตัวทั้งในเส้นเลือดเรียกว่าคอเลสเตอรอลเชิญโทรไปที่ 083705 1234 083706 1234ท่านที่สนใจเรื่องการบ้านการเมืองสนใจเรื่องทางออกของประเทศไทยมีหนังสือที่อยากจะแนะนำชื่อว่าทางออกประเทศไทยต้องปฏิวัติประชาธิปไตยโทรมาที่หมายเลขเดียวกันบนหน้าจอครับท่านก็จะได้รู้ว่าทางออกมันมีอะไรบ้างถ้าท่านคิดอะไรดีๆได้ก็โทรมาบอกกระผมได้เช่นเดียวกันวันนี้เป็น วันสุดสัปดาห์เป็นวันเสาร์ผมได้เรียนเชิญท่านอาจารย์มานิดจิตจันท์กลับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชาชนเป็นเพื่อไทยแล้วก็วันนี้ได้เป็นวิทยากรพิเศษในเรื่องความยุติธรรมผมตั้งหัวข้อก็ตั้งไว้กว้างๆแหละครับเนื่องจากว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเรื่องการปลองดองแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นปัญหาใหญ่ ผมก็เลยตั้งหัวข้อว่าการปรองดองหรือความยุติธรรมจะแก้ไขปัญหาของชาติได้อันนี้ก็เป็นโจทย์คำถามที่อยากให้ท่านคิดไปพร้อมกันท่านผู้ชมครับเรื่องที่เป็นข่าวในสาธารณะทั้งในประเทศและต่างประเทศในฐานะที่เป็นรายการมองไทยมองเทศผมขออนุญาตเรียนข่าวเฉพาะในประเทศง่ายๆก่อนขณะนี้สสสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรหลังจากเลือกตั้ง วันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าจากสส5 0 0คนวันนี้กกตรับรองแล้ว496คนมารายงานตัวถึงวันศุกร์เพียง409คนครับยังเหลืออีก87คนยังไม่มาคนที่ยังค้างคอยู่ที่น่าสนใจก็คือคุณจตุพรพรมพันธ์เดี๋ยวผมจะได้ถามเรื่องต่างๆจากท่านอาจารย์มานิดว่ากรณีของคุณจตุพรนี่จริงๆแล้วเห็นว่าเรื่องต่างๆที่ถูกกล่าวหานั้นเคลียร์กันหมดแล้ว แต่วันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมาจากคุกหรือเรือนจำกรุงเทพมหานครเดี๋ยวค่อยฟังจากท่านอาจารย์เขาแล้วกันเรื่องที่สองเรื่องการปลอ,องดองนี่เป็นเป็นเรื่องที่สาธารณะตั้งโจทย์ว่าเป็นวาทกรรมความจริงมันไม่ใช่วัทกรรมธรรมดาวันนี้ก็ถือเป็นนโยบายของพรรคที่พี่น้องประชาชนได้เลือกมาเป็นรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทยสุดท้ายทางพรรคเพื่อไทยก็ได้ประกาศไปแล้วแหละครับว่า จะให้มีการปรองดองเพื่อเดินหน้าประเทศต่อไปมันก็มีโจทย์คําถามว่าคําว่าปรองดองนี่คืออย่างไรหลายคนก็บอกว่าคําว่าปรองดองเนี่ยมันคือการบอกว่าอา้าตายแล้วก็แล้วกันไปเจ็บแล้วก็แล้วกันไปมาเริ่มต้นกันใหม่มันคล้ายๆกับว่าเป็นวิธีการเพื่อไปเ,อเคียร์เสียกันระหว่างาคนทําผิดกับคนทำไม่ผิดอนอกจากนั้นก็จะไม่มีคําตอบจึงตั้งเป็นโจทย์คําถามว่า เรื่องนี้ความจริงมันน่าจะมีทางออกอย่างไรหลายเรื่องมันมันมีสัญญาณออกมาเช่นจากกอสอมกอสอมนี่คือคำย่อของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับที่มีจารย์อมราวงสาพิษคุณหมอนิรันพิทักษ์วัชระกับหลายคนเป็นกรรมการอยู่ปรากฏว่ามีการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีที่มีการสังหารหมู่กลางกรุงเทพมหานครมีคนตาย91ศพ บาดเจ็บกว่า2 0 0 0ันสูญหายจำนวนหนึ่งกสมหรือคณะกรรมการสิทธินีสรุปในรายงานว่าไม่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้กสมถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปเป็นอันมากอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ท่านคงจะต้องติดตามว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าสุดท้ายกสมหรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนี้ออกมาชี้แจงว่ารายงานยังไม่เรียบร้อยเป็นรายงานที่รั่วออกไปเท่านั้นเองเลยไปถึงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับท่านจาันมนิ์ที่พยายามแก้ไขปัญหาประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นปัญหาการเมืองการปกครองที่มันไม่อยู่บนหลักของความเป็นธรรมก็คือท่านจามานิทได้โปรโมตได้พยายามที่จะเสนอแนะว่าต้นต่อของปัญหามันเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่19กันยา2549สสุดท้ายท่านอาจารย์ก็เสนอว่าวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือต้องไป ยกเลิกตรงนั้นเสียแต่ว่าการไปยกเลิกบอกว่าไม่ให้มีการรัฐประหารมันก็ตอนนี้ก็สายไปแล้วแต่ว่าสิ่งสําคัญก็คืออาจารย์บอกว่าน่าจะเอารัมนูนปี40มาใช้ส่วนรัมนูนปี50เป็นรัมณูนโจรอันนี้คาของอาจารย์มนิตก็เรียนว่าเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้โดยคนนําเสนอเรื่องนี้ที่คัดค้านอาจารย์มนิตว่าทําไม่ได้คืออาจารย์ชํานาญจันเรืองผมจะขออนุญาตอาจารย์มนิตพูดจาเรื่องนี้เป็นพิเศษ มีสองเรื่องอีกเล็กน้อยครับเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่าอองซานสุจีที่พมา่าได้ไปพบรัฐบาลใหม่เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่25กรกดาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่ารัฐบาลพม่าอยากให้นางอองซานสุจีนี่จัดตั้งพัคหรือเอาพัค NLD ของคุณอองซานสุจีนี่ไปจดทะเบียนเป็นพรรคการเมืองเสียคุณอ,องซานก็ปฏิเสธเนื่องจากเห็นว่า ไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญพม่าฉบับใหม่2551ถือว่าเป็นการแสดงออกเพื่อคัดค้านรัฐธรรมนูญเผด็จการจึงไม่ยอมจะไปจด NLD เป็นพรรคการเมืองเหตุผลก็คือว่า NLD นี่ความจริงเป็นพรรคของนางอยู่แล้วของประชาชนพม่าส่วนหนึ่งอยู่แล้วเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำที่เมื่อ18ปีก่อนได้เลือกนางองซานจีปาพรรค NLD นะครับได้เสียงท่วมท้นกว่า80%ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าไม่ได้รับมอบอำนาจจากรัฐบาลเผด็จการ วันนี้นางองซานได้ไปเจรจากับรัฐมนตรีชื่อว่านายองจีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงรายงานนะครับเมื่อวันที่25เรื่องนี้นางองซานถูกตำหนิว่าการไปร้องต่อองค์การโลกหรือ United Nations Human Rights Council <c oughs> ก็คือสภาคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมทำให้ถูกตำหนิออกมานางองซานก็บอกว่าก็หาความยุติธรรมไม่ได้ ก็ต้องไปหาจากระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นเรื่องอยู่อีกสองปีครับพมา่าจะกลายเป็นไม่ใช่กลายเป็นยังไม่เป็นก็คือกําลังจะเป็นประธานอาเซียนซึ่งทําให้ประเทศไทยเวียดนามอีกอีกเจ็ดแปดเก้าประเทศะจะต้องอถือว่าพมา่าจะต้องเป็นประธานอาเซียนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสําคัญว่าถ้าหากปัญหาเรื่องการบ้านการเมืองในพมา่ายังไม่เรียบร้อยก็เป็นสิ่งที่ทักท้วงโดยเฉพาะอเมริกานี่ยืนยันชัดเจนว่าคัดค้าน อยู่ทาง EU หรือยุโรปเองก็ก็เห็นสอดคล้องกันผมกลับมาที่ท่านอาจารย์มานิตจิตจันกลับซึ่งขณะนี้เอาละวันนี้วันเสาร์วันพรุ่งนี้วันที่สามสเอ็นี้คงจะมีการเลือกตั้งอีกรอบสุดท้ายที่มีใบเหลืองเพียงใบเดียวครับตอนนี้คือของคุณสมคิดบานไทยสงท่านอาจารย์มานิตคงจะรู้จักดีวันพรุ่งนี้31รกรกฎาคมจะมีการเลือกตั้งซ่อมกกตให้ใบเหลืองเพียงคนเดียว นอกนั้นเลยอีก3คนผมไม่แน่ใจว่าตัดสินอย่างไรวันนี้496คนครบแล้ว95%้า้วเปิดสภาได้แล้วเ <c oughs> ข้าใจว่าวันที่หนึ่งนี้เปิดสภาแน่นอน <c oughs> ก็จะได้ <c oughs> ประธานสภาในสัปดาห์แรกในอาจจะเป็นสัปดาห์ต่อไปทันทีก็จะได้นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีมาภายในไม่ไมเกิน3สัปดาห์ก็ถือโอกาสนี้ต้อนรับท่านจอมอนิทเข้าสู่รายการคำสรุริครับจานครับสวัสดีครับท่านย์วิบูล์ครับอาจารย์ครับผม เรียนท่านผู้ชมไปเรื่องเบื้องต้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นความพยายามของท่านอาจารย์มานิตเองในการที่จะหาทางแก้ไขปัญหาที่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาธรรมดาแต่มันเป็นวิกฤตการเมืองการปกครองของไทยซึ่งเป็นมาพอสมควรซึ่งวันนี้ก็มีการเลือกตั้งกำลังจะได้รัฐบาลใหม่รัฐบาลก็ประกาศว่าจะต้องมีการปรองดองผมก็ มีประเด็นอยู่2ประเด็นก็คือว่า1การปรองดองนี้จะทําอย่างไรเป็นไปได้หรือไม่ประเด็นที่2เท่าที่ท่านอาจารย์ได้สนับสนุนเรื่องการนํารับนูลกลับมาใช้หมายถึงรับนูลฉบับ4ีกลับมาใช้ก็มีคุณชํานาญจันเรืองนี่ได้เขียนโต้ว่าไม่สามารถจะนํามาใช้ได้เนื่องจากบอกว่าโดยศักของกฎหมายเนี่ยมันลำดับว่ารับนูลใหญ่สุดรองลงมาก็คือพระราชบัญญัติรองลงมาคือพระราชกฤษฎีกา รองลงมาคือกฎกระทรวงและกฎหมายเล็กๆอื่นๆของกระทรวงส่วนพระราชะกําหนดหรืออะไรต่างๆที่ท่านจะมิประกาศไปนี่คุณชำนาญบอกว่าไม่สามารถจะกระทําได้จดเอาเรื่องแรกก่อนก็ได้เอาเรื่องหลังก่อนก็ได้เช่เร,ชเรื่องเรื่องอะไรก่อนละครับเอาเรื่อง <c oughs> เอาเรื่องชำนาญจาันเรืองก่อนก็ได้เรื่องบอกว่าอาอกพรกเพื่อยก<อ>ระดับต้องต้องเรียนดรวิบูลแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับว่า การแก้ปัญหาเนี่ยปัญหาแปลว่าสิ่งที่ต้องต้องแก้ไขเนี่ยก่อนอื่นผมจะต้องขออนุญาตกราบเรียนดรวีบูร์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยภาษาเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญที่เราใช้สื่อต้องเข้าใจตรงกันใช้สื่อทั้งพูดทั้งเขียนทั้งอ่านทีนี้ถ้าเขียนแล้วแล้วคนอ่านอ่านไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรก็ไม่ไม่ใช่ภาษาสรับเสไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไร ทีนี้ผมผมก็ถามหลายคนบอกว่าเอ๊ถ้าอย่างนั้นคุณรู้ไหมคำว่าอ่านแปลว่าอะไรเชื่อไหมเก้าในสิบตอบไม่ได้ครับก็เลยต้องบอกเขาว่าผมเองผมเมื่อก่อนก็ไม่รู้แต่ว่าโดยความที่ผมเนี่ยเป็นผู้ชอบใช้พจนานุกรมราชบรรณาธิานครับผมก็ไปเปิดคำว่าอ่านแปลว่าว่าไปตามตัวหนังสือว่าตามตัวหนังสือแปลว่าอ่านแล้วก็ตีความ ออกเสียงไหมตีความอ่านไม่จะเป็นต้องออกเสียงครับอ่าน,นในใจก็ได้อ่านในใจก็ได้อ่านออกเสียงก็ได้โอเคแต่เขาบอกว่าไปตามตัวหนังสือเนี่ยแสดงว่าตัวหนังสือเนี่ยมีความสําคัญที hmm. ่าสาคัญอย่างไรถ้าเราไม่รู้คำว่าตีความก็ไม่รู้อีกอ่ะก็เปิดต่อคำว่าตีความ hmm. อ้อตีความแปลว่าวิเคราะห์ถ้อยคําในกฎหมายในเอกสารสัญญาหรือในสัญญาอย่างอื่นซึ่งมีความหมายไม่ชัดเจนเพื่อทราบความหมายชัดเจนที่ถูกต้อง แค่นี้เรารู้หรือยังว่าอ่าน,นออกอยางงี้อ่านออกก็ยังผมตั้งข้อสังเกตว่าในภาษากฎหมายจะมีคำต้องตีความเดี๋ยวก่อนฮะ<ห>คนเดี๋ยว,ยวจ,ะ<ช>จะเข้าใจเขาเขียนว่าอย่างเงี้ยตีความแปลว่าวิเคราะห์ถ้อยคําอย่างเงี้ยถามว่าเรารู้คําศัพท์หรือคานิยามของคำว่าอ่านแล้วเรารู้รือยังยังเอา้าแล้วทำไมถึงอ่านออกเอาเขามีคําศัพท์ให้คุณเปิดราฐจะมาดิสถานอาศัยอํานาจ ตามความในพระราชบัญญัติราชเทวสถานกำหนดทั้งคำศัพท์และคำนิยามไว้ให้คนไทยใช้หมดแล้วคาแต่มัน,นเ,ปเป็นเรื่องของ,ค,งนคนไทยที่ไม่ยอมใช้โดยคิดว่าตัวเป็นคนไทยรู้มาตั้งแต่ก่อนเกิดพ่อแม่พูดให้ฟังตั้งแต่ฉันอยู่ในท้องอคือทุกคนคิดว่าตัวเองรู้ภาษาถ้าถามว่าอ่านตอบไม่ได้แปลว่าอะไรได้ทิ้นพอรู้คําว่าอ่านแปลว่าอะไรก็แปลว่าตีความแปลว่าว่าไปตามตัวหนังสือแสดงว่าตัวหนังสือมันมีสํคความสาคัญยิ่ง เขาเขียนว่ากินแล้วคุณอ่านถ้าคุณไม่รู้คําแปลคุณก็ไปแปลไปทั่วแต่ว่าจริงๆแล้วกินอะไรอ่ะถ้ากินข้าวเขาบอกเนี่ยต้องตัดสินกันด้วยว่าอาหารร่วงพนลาคอลงไปแล้วจึงเป็นกินถ้ากินหมาเกเคี้ยวเคี้ยวเค้วระบวถ้าเล่นกนาพนันตาน,นี้ฉันกินนั่นก็มันก็กิกนทีนี้อาจารย์กำลังเก็บคนเรื่องรัฐธรรมนูญกับพระราชดำริอ่าทีนี้ก็มามพูดเรื่องที่คุณชํานาญว่าเนี่ยถามว่าคุณชนานาญอ่านกฎหมายออกหรือเปล่า เขาก็นําเสนอพอสมควรนะนะครับผมเชื่อว่าคุณชานาญอ่านกฎหมายไม่ออกครับเพราะถ้าอ่านกฎหมายออกแล้วเนี่ยจะไม่พูดอย่างนี้ผมขอพูดตรงนี้สั้นๆเลยว่ารัฐธรรมนูญ2,550นั้นไม่ใช่รัฐธรรมนูญเพราะว่าผู้เขียนผู้บัญญัติผู้ตราหรือคณะบุคคลที่เขียนบัญญัติตรามิใช่ผู้แทนของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ แต่เขาเป็นผู้แทนของคอมชอรหรือคอปคอรหรือคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินอันม,มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งความจริงแล้วการกระทําของคนคณะนี้เขายึอดอานาจการปกครองประเทศโดยมิชอบโดยกฎหมายกฎหมายอาญาบัญญัติว่าเป็นความผิดฐานเป็นกบฏและพูดที่เป็นกบฏเนี่ยภาษากฎหมายอีกอะไม่รู้คุณจำนานทราบหรือเปล่าเขาบอกผู้ทำความผิดทางอาญาเนี่ยเขามีเรียกได้สี่คำ หนึ่งอาชญากรสองผู้ร้ายสามคนร้ายสี่โจรนนเพราะฉะนั้นผู้ทำผู้ที่เป็นกบฏก็ทำความผิดทางอาญาฐานเป็นกบฏตามมาตรา113จึงเรียกว่าโจรกบฏได้ที่คนที่เป็นเหยื่อของรั้นวนนี้ทั้งหมดก็โอ้โหคนไทยทั้งประเทศทั้งประเทศผมจะค่อยๆพูดให้คนณอ่ทยดรวิบูย์ฟังใช้เวลาไม่นานอย่างเงี้ย วันหนึ่งผมก็นั่งอ่านอ่านอ่านหนังสือแล้วบอกเออเราพูดว่ารัฐธรรมนูญค้นนั้นก็ไม่รู้เรื่องพระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกิจการมันแปลว่าอะไรถ้าคนไม่รู้กฎหมายไม่รู้วิธีอ่านกฎหมายไม่รู้ว่าอ่านแปลว่าอะไรตีความแปลว่าอะไรอ่านไปแล้วมันก็กิจการหรอวะอันนั้นแหละที่คณะรัฐมนตรีทามาแล้วก็ประกาศใช้ในเรียกว่ากิจตินั่นสิมันแปลว่าอะไรไม่รู้ล้วรัฐธรรมนูญเราแปลว่าอะไรหนึ่งพระ่าน <ผ> <ละ S 1> รัฐธรรมนูญไม่ต้องเดี๋ยวก่อน <c oughs> อย่าเพิ่งไปสนใจมันตรงนั้นรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรหรือมันคืออะไรโดยเนื้อหาสาระของตัวหนังสือที่อยุดภายใต้ปกที่เขียนว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชนาจาักรไทยน่ยสาระของหนังสือในนั้นคืออะไร <c oughs> เดิมผมก็ไม่ไม่เข้าใจนะ <c oughs> แต่ว่าพอไปคนไปดูว่าเรัฐธรรมนูญฉบับแรกมาจากไหนยังไง ก็ไปพบพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองราชนจาจักรสยามฉบับชั่วคราว2475ลงที่27ับมิถุนาในนั้นเขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่าตามที่คณะราชได้มาขอให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นน่ะพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่านี่เอามา27 <17. S 1> ครับเอามาให้ดูด้วยว่า,าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาจานมานนิดมั่ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทร์พระหาพระชาธิปกพระปกเก้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองการตรัสเหนือเกล้าสั่งว่าโดยที่คณะราชได้ขอร้องให้อยู่ใต้รัฐมนูญใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามเพื่อบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นและโดยที่ได้ทรงยอมรับตามคําร้องขอของคณะราชราษฎรคณะราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัตินี้ขึ้นไว้โดยมาตราต่อไปนี้มาตราแปลว่าข้อนี่ภาษาอ่านอ่านแปลว่าข้อมาตราหนึ่งคือข้อหนึ่งอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายแล้วก็สองรัฐธรรมนูญนี้ก็เป็นพระราชบัญญัติยังไม่เรียกว่ารัฐธรรมนูญยังไม่เรียกว่ายังไม่เรียกว่ารัฐธรรมนูญเห็นไหมฮะมาตราสองหรือข้อสองให้มีบุคคลและคณะบุคคลดังกล่าวต่อไปนี้เป็นผู้ใช้อำนาจ หมายความมาให้แล้วเนี่ยให้อำนาจมาแล้วเนี่ยไม่ได้ให้มาใช้เองนะกำหนดวิธีการใช้มาด้วยเพราะว่าในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นทั่วโลกหรือเป็น,เป,นเป็นสาวกวรเขาใช้กันอย่างนี้คณะราษฎมาบอกว่าอย่างนี้ท่านเห็นด้วยก็เลยประกาศวาเนียให้มีบุคคลดังกล่าวต่อไปนี้เป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎร ตามที่จะกล่าวต่อไปในธรรมนูญคือ1กษัตริย์สองสภาผู้แทนรนัษฎรสามคณะราษฎรกรรมการราชคณะกรรมการราษฎรสี่สารสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวนี้มาเพิ่มเป็นวุฒิสภาเข้าไปด้วยอีกสภาหนึ่งรเรียกว่าสภาสูงที่รัฐวิบูรณ์เคยไปเป็นมาโดยการเลือกตังต้งเลือกตั้งไม่ใช่สรรหาครับคบณะกรรมการราชเนี่ยต่อมาเปลี่ยนเป็นคณะรัฐมนตรีเห็นไหมฮะ ผมยังจําได้มาตราหนึ่งกับมาตราเก้าฉบับนี้ผมว่ามาตราหนึ่งกับมาตราเก้านี่เป็นประชาธิปไตยที่สุดน,นี่คือพอมาอ่านถึงตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยอ๋อถึงบางอ้อว่าเนื้อหาของเอกสารฉบับนี้ที่พระปกเกล้าลงพระปรมาภิไธยหรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าชื่อเนี่ยแล้วลงชื่อพระองค์เดียวหรือคนเดียว ไม่มีคนอื่นรับสนองไม่คนไม่มีคนรับสนองพราบราชโางการับสนองตอนนั้นยังไม่มีเนี่ยก็ดูเนื้อหาสิเท่ากับว่าเดิมเนี่ยอำนาจสูงสุดของประเทศที่ต่อมากำหนดคำศัพท์ว่าอำนาจอธิปไตยอำนาจสูงสุดของประเทศอำนาจสูงสุดไม่มีคำว่าอำนาจอธิปไตยโดยสันติใช้อำนาจสูงสุดของประเทศแต่ต่อมานี่ก็คืออำนาจอธิปไตยนั่นเองนี่ไงราชบัณฑิต ได้บัญญัติคำศัพท์ว่า,าสูสุดอธิปไตยคืออำนาจสูงสุดใช่อ,อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายอำนาจส,าสูงสุดนั้น,น,นภาษาราชการกำหนดคำศัพท์ใหม่ว่าอาธิปไตยอาจารย์ันนิดผมเสียดายแต่ว่าพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองสยามชั่วคราวฉบับนี้ไม่น่าจะเป็นชั่วคราว อ่ะละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันมันน่าจะเป็นถาวรแล้วก็ค่อยปรับปรุงแก้ไ <g ait S 2> ขเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันทําไมมันถึงไม่ชั่วคราวทําไมมันมันถึงไปชั่วแล้วก็คราว <laughs> เห็นไหมฮะนี่ผมผมดัดรนบ,บุญครับผมก็แปลตีความแค่เนี้ว่าเนื้อหาสาระของหนังสือฉบับเนี้คือหน,นังสือมอบมอำนาจอธิปไตย ที่พระปกเกล้าเจ้าอยู่หวัวมอบให้กับราษฎรทั้งหลาย <Okay. S 2> โดยกําหนดด้วยว่าการใช้อํานาจนี่คุณต้องใช้อย่างนี้นะผ่านสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมการราษฎรละสาลนะเนี่ยพอจบ <yeah. S 1> ตรงนี้มันก็ร้องอ๋อเลยบอกอ <Okay. S 1> ่าต่อไปนี้เราจะไปบอกใครต่อใคร <Yeah. S 1> ว่าอย่าไปเรียกว่ารัฐมนูญเลยเรียกว่านังสือมอบอำนาจอธิปไตยดีกว่าผม,ผมตั้งข้อสังเกตนิดเดียวจังเลยว่ <laughs> วา จริงๆแล้วคำว่ารัฐธรรมนูญหรือคำว่า constitution ก็ดี c h a r อร์ก็ดีในประเทศอังกฤษที่ไทยเรียกว่าเป็นแม่แบบประชาธิปไตยเขาก็ไม่มีเป็นอะไรละอักษรเขาไปเถือเอากฎหมายหลักๆอยู่หลายฉบับสี่ห้าฉบับผมก็เลยเรียนว่าสิ่งที่อาจารย์ชำนาญพูดถึงว่าเขาใช้คำว่าสักของกฎหมายสักของกฎหมายที่ไล่ว่าไอ้สูงสุดเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญแล้วต่อมาก็ชื่อย่อพรบ มามีพรก,กรพระราชบติสิิสิริกากฎกระทรวงกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นเลยไล่ลงไปย่อยๆอันนี้ก็เพียงแต่ว่า,เ,าเห็นเห็นว่าคือเห็นแย้งว่าสิ่งที่ท่านรย์มนิตพูดถึงว่าให้มีการออกพอรก,กรเพื่อย,ยกเลิกรัมนุนปี50ให้กลับไปใช้รัมนุลปี40นั้นทาไม่ได้เท่านั้นเอง <c oughs> โดยผมผมก็มเลย<ม>ขอคำชี้แจงจากาจารย์มนตประเด็นนี้ ครับผมขอ,อ,อ,อขอชี้แจงนี่เลยนะแล้วผมไม่ได้เถียงกับคุณชำนาญเลยว่ารัฐธรรมนูญสูงสุดจะไปใช้กฎหมายรองลองมาไปยกเลิกหรือจะไปแก้ไขหรือจะไปทำอะไรไม่ได้แต่เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงว่าผมยังพูดไม่จบทีนี้ต้องไปวิบูนขัดซะก่อนผมจะต้องมาดูว่าเอกสารที่เขียนไว้รัฐธรรมนูญเหมือนกันเนี่ยความจริงเป็นรัฐธรรมนูญหรือเปล่าถ้าใช่รัฐธรรมนูญผมไม่เถียงคุณชำนาญ แต่ถ้ามัน <ขอ S 2> ไม่ใช่รัฐธรรมนูญพูดประเด็นว่ารัฐธรรมนูญ50ไม่ใช่รัฐธรรมนูญไม่ใช่รัฐธรรมนูญเหตุที่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าผมถามตั้งคำถามว่ารัฐธรรมนูญ2550เนี่ยเป็นหนังสือของใครขบวาเจ้าของหนังสือของใครออของขอวนเขามอบอำนาจชื่อ,ออำนาจอะไรให้ใครไปทำอะไรอ,อ,อันนั้นสาธารณนอำนาจอะไรอันนั้นมอบอำนาจประธิปไตยหรือเปล่าอำนาจ อำนาจของของคองมชออมชชให้ใครให้ให,ให้ราษฎรทั้งหลายหรือเปล่าให้บริวารของคองมชอ,อ่ะให้บริวา,ารคอมชให้ไปทําอะไรให้ไปยึดอํานาจการปกครองประเทศ <laughs>